ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ผมกับสิมาวางแนวทางครบบนนะครับเนาะ ซึ่งคิดแล้วๆนะครับเนาะแล้วบางหัน ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนนะครับเนาะข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด นะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้อง มักก็นำไปใส่กันบ่มักก็ผ่านครับอ่าเขา มีเขามีหลุดครับเลขมีเขามีหลุด ก็เฮากลับมาวิเคราะห์กันเลยก็แล้วนะครับอ่า อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาครับงวดวันที่สิบเจ็ดงวดที่ผ่านมา อ่าซึ่งมันออก ข้างบนสาม สองสี่ ข้างล่างสองหกนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็ เข้ามาที่สองสี่นะครับเนาะ เข้ามาที่สองสี่ มันออก สามสองสี่ กับสองหกนะครับเนาะ ครับ เป็นเลขบนครับ ครับ แต่ว่าก็ มาหอดล่างตัวนี้สองหกหกสอง สูตรนี้เป็นเขาจะซื้อกลับบ่เลยครับเด้อเพราะว่ามันเป็นเลข เลขแบบบ่ปักหลักครับ แต่ว่าผมก็เน้นให้อยู่ครับเพราะว่ามันไปเข้ากันกับชุดปักหลักเนาะครับเนาะ เข้ากันกับชุดปักหลัก ผมก็เลยสิเน้นผมเน้นให้ผมก็เลยเน้นให้สองคู่นี่ครับเนาะเดี๋ยวเอาชุดปักหลักมา เดี๋ยวเอาชุดปักหลักมาให้เบิ่ง อันนี้ครับชุดปักหลักมันเข้ากันครับสี่สอง นี่อันนี้ห้าสองเข้ากัน สี่สองกับห้าสอง บานี้ มาสูตรนี้ก็ได้สี่สอง แต่ว่ามันเป็นสูตรโคบบนเขาก็ต้องกลับนะครับเนาะ ครับ สูตรนี้ก็มักสี่สองครับ ก็สิมักที่สองครับผมเน้นให้ เลขท้ายมันก็มีแต่สี่สอง ครับ ก็มาเจอสูตรนี้พอดีก็เข้ากันครับสี่สองสองสี่ นะครับเนาะ แต่ว่าสูตรนี้คลิปว่าท่านในเบิดครับลงว่าท่านเบิดเหลือหลัก หลักน้อยครับว่าท่านได้ลงให้พี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นนะครับเด้อ เอาลงตัวนี้ไปเบิ่งไปชมก่อนครับ เดี๋ยวคันเข้ากันกะเฮาจังค่อยจัดเฮากับเบิ่งกันเลยครับ งวดนี้ได้หาหาตัวคือเก่าครับ หาตัวคือเก่า ครับ อันนี้ผมก็ ตัวเฮ็ดตัวมักให้เนาะครับเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ อ่านั่นปานใดแต่ว่าก็ ต้องรอชุดปักหลักอีกครับ ว่ามันสิเข้ากันบ่เฮาจังสิเน้น ส่วนสองตัวนะครับเด้อ สองตัวนี่คือมักสามชุดนี่ครับ สองหกหกสองสองเก้าเก้าสองหกเก้าเก้าหก ครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเดือนแปดหกแปดครับ จับชุดได้ก็ประมาณสิบชุดครับ สิบชุด ตรงโต๊ดหรือหกกลับ ก็ว่าไปครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมานี่ นะครับ เดี๋ยว เล่มใหญ่ วันที่ผ่านมามันดับนี่นะครับเนาะ ต่อหกกับติดดับอยู่นะพี่น้องวันที่ผ่านมา ที่ผ่านมา แต่ว่าผมก็จับให้ มันติดดับสูตรเดียวนะครับ มันก็เสียวๆก็เลยเอามาวางไว้ คันว่าสั่งก็ มันก็สิได้ชี้ตัวเนาะคันบ่หกมาวางก็สิได้น้อยชี้ตัวก็ได้สิบได้จักชุดเนาะ ได้สี่ชุด อันนี้ได้สิบชุดครับหาตัวสี่ตัวได้ ได้สี่ชุด บาดนี้งวดนี้ งวดนี้ มันเด่น นะ ดับ สองบ่มีครับสองบ่มี ครับ หกกับบ่มีครับ เก้า เก้าก็กับบ่ดับครับ ก็เลยสองหกเก้า ห้าเจ็ดนี่ ดับสูตรเดียวครับ ก็เจอเสียวก็เลยมาวางไว้เป็นตัวที่สี่ ส่วนเลขเจ็ดก็มีสูตรเดียว ก็เลยเอามาวางไว้ครับเป็น ห้าตัวนะครับนะเป็นห้าตัวอย่างสี่ ครับก็เลยก็เลยมัก สามตัวนี้ครับ ไปกับ สองหก ครับจับกันแล้วสามตัว ไปกับ ศูนย์กับดับสองสูตรครับ หนึ่งกับดับสองสูตร สองบ่ดับเนาะ สามกับดับสองสูตรนะครับเนาะ สี่กับดับสามสูตร ห้าดับสูตรหนึ่งก็เลยเอามาวางไว้ครับ ย่านมันบ่ผ่านนะครับเนาะ หก บ่มีครับบ่มีดับก็เลยมาวางไว้ เกตก็มีดับสูตรเดียวครับก็เลยเสียวๆก็เลยมาวางไว้เป็นตัวเด่นตัวรองนะครับเนาะ แปดดับสองสูตร ก็เลยบ่เอา เก้าบ่มีก็เลยมาวางเป็นตัวเด่น นี่แหละครับเป็นทีมา ของมันครับ เดี๋ยวกะล่อ เปรียบเทียบใส่กับ ชุดปักหลักนะครับเนาะ ชุดปักหลัก ส่วนมากผมสีเน้นบนนะครับเด้อพอล่างกับคันว่างแล้วผมสิคิดให้ เพราะว่างวดวงหันมันกับบ่เข่ามันเข่าอยู่ หลักเดียวครับ มันบ่มาสองหลักแต่ว่ากันผู้ละว่างๆเดี๋ยวสีใส่ สมองคิดข้างบนให้มัน สำเร็จก่อนนะครับเนาะ เน้นบนเอา ได้สองตัวก็ดีแล้วครับครับ กะ มันก็สลับกันเข้ากับ งวดนี้มาทั้งครบบน มาทั้งครบบนแล้วก็มาทั้งจุดปักหลักเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาหันเนาะ สองสี่สี่สอง ก็เข้ามาตะ แปด หรือสามแปดแปดนาะครับสามแปดแปดมันผมผมเขียนชุดให้ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ มันสิเข้ามาสักคุณครับ มานี่มันเป็นสูตร นี่ครับสามแปดแปดมันเป็นสูตรปักหลักครับแต่ว่าผมจับชุดให้ มันมันเข่าถือว่าเข่าโตดนะครับเนาะ อ่าเข่าโตด กะมีบ่กี่ชุดครับ พี่น้องอ่า เข่าโตด มันออกสามแปดแปดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนสองตัวก็ บ่ได้จับให้ ครับ เข้ามาตะพุ่นนะครับก็ ชุดปักหลักกะเข่า มาเรื่อยๆอยู่ครับ ก็เปิดเบื้องย้อนหลังเอาครับพิจารณาเบื้องเอาครับ พี่น้อง จังใดก็ได้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เมื่อนี้ก็ ลงคลิปแล้วก็สิออกไป หน้าคือเก่านะครับ ครับก็ให้พี่น้องแคปเอาแคปเลยครับ อันนี้งวดไหม ครับคลิปนี้ก็ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องลุงป้านะอาสุขผู้สุขคนก็ได้พี่น้องปองไป ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศครับ ทั้งต่างประเทศ นะครับเนาะ ก็ให้ งวดหน้าโชคโชคมันมันนะครับเนาะ ให้เขาติดต่อกันเป็นงวดที่ใดบุญเนี่ยที่ห้า ที่ที่ที่ห้าครับคันว่าเขากับเขานะครับเนาะ สามแปดแปด เจ็ดแปดตอนนั้นมันออกแปดเจ็ดเขาตกกลับล่าง แล้วก็มาสามห้าสองสามเก้าสอง กับเขาแตะว่าจับบ่จับบ่เข่าให้คันจุดเต็มมันก็เข่าอยู่ อืม แล้วก็เข่าติดต่อกันมาเมื่องวดว่างหันเข่าตั้งบน สองสูตรครับเขาบนสองสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ